สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ผม SKY NAMPAN นะครับผมก็ F1 22เหมือนเดิมครับผม มาแข่งกันอีกแล้วนะครับ ที่แคนาดา
ทำไมคนแข่งน้อยจัง
ใช่ครับวันนี้คนแข่งน้อยจังเลยครับ ตอนนี้ก็ setting รถกันก่อนนะครับเดี๋ยวจะออกไปวิ่ง qualify ครับสนามนี้ก็ สนามที่ผมค่อนข้างจะชอบนะครับ แล้วก็มั่นใจมากๆเพราะว่า ไปกดเวลาซ้อมมาก็ห่างกับ teammate แค่นิดเดียวนะครับ 0.4 อะไรอย่างงี้ ปกติจะห่างกัน 1.9
แดดไม่มีเลยว่ะ ลางสังหรณ์ไม่ค่อยจะดี สู้เว้ย อันนี้ เพื่อ1แต้ม ลื่นแน่นอนอย่างเงี้ย
ครับผม ตอนนี้ตัวผมก็ได้ทำการเกริ่นเองนะครับ โดยไม่ต้องพากย์แล้วครับ เดี๋ยวนี้ skill เริ่มสูง ไปครับ warm ยางกันก่อนแล้วเดี๋ยวเตรียมกดเวลากันเลย ครับจะเริ่มกดเวลารอบแรกนะครับผมตอนนี้ สนามนี้แบบค่อนข้างจะ แคบนะครับ แต่ที่มันน่ากลัวกว่านั้นก็คือเรื่อง track limit นะครับ เพราะว่าแต่ละโค้งเนี่ยมันแบบชวนแบบ รัด track มากๆเลยนะครับ เนี่ยทุกคนดูแต่ละโค้งคือแบบมันเนี่ย ล้อเราจะเหยียบเกินกันประจำนะครับ ก็ ต้อง play safe มากๆเลยนะ สนามนี้ค่อนข้างจะแจก invalid lap ง่ายมากตอน qualify เนี่ย แล้วใน race ก็แจก penalty ง่ายมากเหมือนกัน ช่วงนี้ก็ตรงเนี้ยลื่นมากนะครับทุกคน แล้วค่อยๆเปิดคันเร่งกันเลยทีเดียว ซึ่งเราก็ตั้งเป้านะครับ ต้องมีคะแนนให้ได้ เพราะสนามที่แล้วเรา ได้คะแนนน้อยมากนะครับ ได้แค่1 แล้วก็จากที่แบบคู่แข่งเราหลุดเนี่ย แต่เราไม่ได้ใช้โอกาสนั้นให้คุ้มค่าเลย ก็เลยแบบมองว่า พลาดนะครับ สนามนี้เลยต้องการมาทวง เพราะผมคะแนนประเภททีมเหมือนจะตามนะครับ เหมือนจะตามเฟอร์รารี่อยู่ เพราะเหมือน teammate ผมจะโดนปรับนะ ตอนจบ race นั้น เหมือน race ที่แล้วจะไม่ได้จบที่1 มันจะโดนปรับ เลยทำให้คะแนนเราตามเฟอร์รารี่อยู่ประมาณ6นะ มาครับ ตรงเมื่อกี้ก็รัด track limit ง่ายเหมือนกันนะ แล้วรอบแรก ปึ้ง
โอ้โหแล้วกดได้ยางมีเดียม แม่งโคตรเร็ว
ชัวร์เลยครับที่1แม่งโคตรเร็วครับทุกคน wild card มานะครับ นะครับ เราก็จะมากด run ที่2กันนะครับ ซึ่ง qualify รอบหลังๆผมก็เริ่มจะไม่พลาดแล้วนะครับ เพราะว่าผมไปเปิดให้เห็นแล้วว่าเวลาเนี่ยเหลือกี่นาทีนะระหว่าง qualify เนี่ยเพราะปกติผมปิดไง เพิ่งไปตรัสรู้ว่าเปิดได้นะ ก็ ทำให้เรากะเวลาถูกนะครับ ว่าต้องวิ่งอะไรยังไงแผนยังไงนะครับ โอ้โห เกือบ track limit เมื่อกี้
Okay, just 2 laps of fuel remaining now.
นะครับ ก็ลบมาเยอะเหมือนกันครับ ได้สวยนะเมื่อกี้โค้งสุดท้าย มาครับปึ้ง
อันดับไม่ขยับ ขนาดเวลาลงนะเนี่ย
ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ เวลาเราลงแต่ก็ยังแบบ อันดับเดิมนะ
We've only got 2 laps of fuel left.
ซึ่งเราก็ รู้ ยังไงเดียวรู้ตัวนะครับว่าเราไม่ได้เป็นคนที่เร็วพอที่จะสู้กลุ่มหน้าอยู่แล้ว แต่เราก็ ต้องการที่จะสู้เพื่อ อันดับ 8 9 10 นี้หรือ 11 12 คือต้องการสู้เพื่อ1คะแนนอยู่แล้วสำหรับผม เราต้องมาเก็บประสบการณ์นะครับ คนที่เก่งกว่าเราก็ต้องดูครับว่าเขาเร็วกว่าเรายังไงนะครับ แล้วเราก็แบบ นำไปปรับปรุงแก้ไขครับ ตรงนี้ก็เหมือนจะเสียจังหวะนิดหน่อย แต่ก็ยัง ได้เวลามาอยู่นะครับสำหรับรอบนี้ รันสุดท้ายของเรานะครับ 3 รอบ ก็ ค่อยๆลบมาเรื่อยๆนะครับ นี่ตรงนี้ลื่นมากครับ ตรงนี้ลื่นมาก เปิดคันเร่งแบบต้องถนอมถนอมเลย ส่วนข้างหน้านี้ก็ เบรกโคตรหนักครับทุกคน เนี่ยแล้วเปิดคันเร่งออกแบบกลัวหมุนน่ะ มาครับ ลบมาเยอะมากตอนนี้ ลบถึง 0.4 กันเลยทีเดียว มาครับ มาครับ นี่ขับชิวๆปัดผมไป1ที ที่เกมสุดท้ายครับ มาลุ้นกัน track limit ไหม มาได้สวยครับ เวลายังลบอยู่ 3.8
พลาด
โอ้โห เวลาลงแล้ว ก็กลับเข้าพิทกันดีกว่า
ว่ากูเร็วขึ้นแล้วนะแต่ทำไมมันยังไม่พออีกวะ
ใช่ครับ เร็วขึ้นแล้วครับ แต่ไม่พอนะ ทำได้แค่นี้แหละตอนนี้ ชะตากรรมของเรา
เราไม่ต้องพากหรอกเดี๋ยวเราอธิบายเอง ก็นะครับ Nemesis teammate เราได้อันดับ 6 นะครับ ส่วนเราก็อยู่อันดับที่ 11 นะครับ อยู่ในเวลา 1 นาที 10 วินาทีด้วยกันนะครับ ก็ ถือว่าพัฒนาขึ้น แต่เราโดนกลุ่มหน้าฉีกไปมากกว่าเดิม ฉะนั้นน่าจะมีแต้ม จบการพากย์เพียงเท่านี้ เดี๋ยวให้ตัวฉันอีกคนหนึ่งพากย์เราต่อไปนะครับไอ้นี่เรา ตั้งใจแข่งก่อน ฮะ โอ้ตกใจนึกว่าฝน เปลี่ยนเลย ยังไงก็ต้องมีเดียม อาหารมากูตายแน่ ถ้า hard มาเราตายแน่ เช็คได้เพราะใครเอายางอะไรมา hard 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 โอเค งั้นกูเปลี่ยน hard โอเค เดี๋ยว hard มาแล้ว โอ้ย มีคนเอา medium มา
มาครับ ไฟแดงติดนะครับ เตรียมตัว ดับแล้ว ไปเลย โอ้โห ไวจัดอะ แบบนี้เราก็สเต็ปเดิมครับ ไปเรื่อยๆครับผม ยกไฟไว้หน่อย ดูดิครับ โค้งหนึ่งอย่างแคบเลย เช็คอุณหภูมิยางกันหน่อยนะ สนามที่แล้วลื่นเพราะ hard มาแล้วก็ ระวังหน่อย ตอนนี้มา play safe
เอ้า
Caution.
ไปแล้วหนึ่งคัน
Right, drop your speed. Our delta's too low and we're going to risk a penalty.
เอ้า
Slow your pace immediately.
อะไรเนี่ย
That move was illegal, I'm afraid, mate. Return the position. Give it back. Confirmed, we'll receive you at the end of this lap.
บอกเลยว่าตอนนั้นเป็นเอ๋อครับ งงไปหมดเลยครับ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก ก็เลยเข้า pit เพื่อจะเปลี่ยนยางใหม่นะครับ แล้วล้าง penalty ด้วย
เฮ้ยมันไม่เปลี่ยนวิงให้เหรอวะ โอ้
Virtual safety car is ending. Maintain your pace till we get the green flags.
อะไรวะเนี่ย
VSC ending. Wait for the greens. Perfect job from you and the crew there, mate. We're delighted with that.
ความชิบหายไปเองครับทุกคน
All right, we'll be doing one more stop today.
ทีมไม่ เปลี่ยนวิงให้เรา
One stop left this lap.
แต่วิงเรา damage งงๆเหมือนกัน แต่ก็ มองโลกในแง่ดีครับ ขี่ไปเรื่อยๆครับผม ตามสเต็ปของเรา เดี๋ยวไม่เข้ากันเลยทีเดียว แต่ก็ ไปเรื่อยๆนะ แล้วตอนต้น race เนี่ยผมเหมือนรู้สึกว่ามันจะมีเม็ดฝนลงนะครับ ก็ทำให้ผมแบบ รู้สึกแบบขี่ไม่ได้อะ ไม่มั่นใจในตัวรถมากๆอะ ตอน ช่วงแรกแรกๆอย่างรอบเนี้ย มันเหมือนเห็นเม็ดฝนนะทุกคน แต่มันไม่ได้แจ้งนะว่าฝนตก คือผมขี่ผมก็มองว่าไม่ใช่แล้วมันมี น้ำฝนน่ะ ตอนนี้ก็มารอบที่10แล้วครับ น้ำฝนก็เริ่มหายไปแล้วผมก็รู้สึกว่า ขี่ได้ดีขึ้นนะครับ
Okay, slow down, slow down.
แล้วก็
Your delta's negative, which means you're going too fast.
safety car ครับ โชคดีของเรา
Reduce your pace.
มีแต้มนะครับตอนนี้อยู่ที่10
Got that confirmed.
แต่ข้างหน้า DNF ก็เราจะทำให้เรากลายเป็นที่9นะครับ นั่นคือคู่แข่งเราเองคือ Hammer Time นะครับ จาก Ferrari สนามนี้เราต้องโกยให้ได้ครับ เขาพลาด2สนามแล้ว รอบนี้ไม่ลืมเปลี่ยนวินครับผม เซตอย่างดี
Safety car เหมาะเวลาจริงๆเลย
That was a fantastic stop, faster than we were expecting.
วันนี้เราก็ตกอยู่อันดับ10นะครับ มีคนแซงเราไปแล้ว1คัน แต่เราก็ได้ยางใหม่ วิ่งใหม่นะครับ ไปไล่ยาง hard นะครับผม
Okay, overtake the...
โอ้ยไม่งั้นขับเหงาทั้ง race แน่ โชคดีไป จริงๆน่าเอา hard มาแล้วลากให้จบ แต่
Right, drop your speed. Our delta's too low and we're going to risk a penalty.
ถ้าเอา hard มาแล้วมัน
Slow your pace immediately.
ไม่รอด มันจะยากละก็สู้ medium มา แล้ว strategy ไทยเลยก็เป็น soft เป็นตบอีกดอกหนึ่ง น่าจะเป็นอย่างนั้นกันซะส่วนใหญ่ เอ้า เอาแล้วเนี่ยต้องมีแต้มติดมือแล้วแหละ คน DNF กันเยอะมากอะ พอดีตอนนี้ผมต้องรีบทำแต้มเพราะว่า คะแนนประเภททีม Red Bull
Okay, let's get ready to go racing again.
โอ้โห
The safety car is in this lap.
Red Bull ของ ผมค่อนข้างจะ
When the field accelerates, remember there's no overtaking until the timing line.
ห่าง
Safety car in this lap.
เอาไปดิ อะไรวะเนี่ย โอ้โห ตายแล้ว โอ้โห เจอรถนอกรอบแล้วไปไม่เป็นมั้ง ดูดิ
We've got a lot of spare energy. Okay to use your overtake button.
หลบเลย backmarker
Okay, clear.
You're in the top 10 now.
โอเค
Keep it up.
และเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นครับทุกคน Yellow Flag ข้างหน้าเราคือ
Caution, caution.
เอ้า
teammate นะครับผมเนมิซิส
The track is clear, green flag.
ใจคอไม่ดี
เดี๋ยวเราจะต้องปล่อย teammate เราหมุนไอ้เชี่ย
คือแบบ teammate เราต้องชิงแชมป์อะครับ แล้ว เขาตกอยู่หลังเราเนี่ยทำให้ผมกังวลมากว่าเราจะปล่อยเขาจังหวะไหนดี หรือว่าเราควรปล่อยหรือไม่ควรปล่อยก็เลยนั่งคิดอยู่ แล้วคะแนนเราเนี่ยกลายว่าตกมากองอยู่ที่6ที่7ก็วิ่งต่อมาครับเรื่อยๆ teammate เราก็โดนเซ็กโซ่แซงนะครับ เราก็ต้องพยายามแบบ ดึงไว้ให้นานที่สุดอะเกมเนี่ย เพื่อทีมของเราเท่านั้นเลย เพื่อทีม ผมไม่ได้มองอะไรแล้วครับ และคือข้างหลังเราก็มี penalty ข้างหน้าเราก็มีนะทุกคน เราเลือก เทียบ ไม่ต้องตะบี้ตะบันขนาดนั้น แต่เราก็ต้องกันให้ได้นานที่สุด เพื่อให้ teammate เราไล่เข้ามาถึงนะครับ แล้วเราก็ไม่แน่ใจว่า teammate เรามี damage หรือเปล่านะ เพราะเขาช้าผิดปกติมากๆ แต่เราก็จะทำในหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะ ก็คือ ทำคะแนนให้ตัวเองให้ได้ แล้วก็ถ้ามีโอกาสที่จะปล่อย teammate ขึ้นไปได้ก็ต้องปล่อยนะครับ เพื่อให้เขาไปชิงแชมป์ประเภทนักขับ ส่วนเราก็เก็บคะแนนเพื่อชิงแชมป์ประเภททีมนะครับ เพราะว่าเฟิร์นไปสู้กับเฟอร์รารี่นั่นเอง แต่ตอนนี้เซ็กโซมาถึงข้างหลังเราแล้วนะครับ ก็ ดูหน้าตึงปะ แต่ก็ทำใจไว้อยู่แล้วครับว่าอาจจะหนีไม่รอด แต่ก็จะพยายามเต็มที่ อย่างน้อยก็ให้มันผ่านเรายากที่สุดนะครับทุกคน ตอนนี้ก็รอบที่ 21 แล้วด้วย อีกแค่ 10 กว่ารอบ เราอาจจะ
We're going to box this lap, push hard on the in-lap.
โอเค ไว้ชวน safety car นะครับทุกคน ก็ออกมาทำให้เราได้พักยางนะครับ แล้วก็ได้แบบ ผ่อนคลายนิดนึงนะครับ
Okay, there's been an incident on track resulting in loose debris.
คันหลังเราก็พยายามจะตีคู่เพื่อ
Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time, and there are so far no plans for a safety car.
แซงอย่างเดียวเลยเนี่ย ผมก็เลยแบบ
Okay, VSC ending.
เนี่ยเรา ending อย่างไวครับแล้วเวลาคือข้างหลังคิดเรา
We're going green. Maintain positive delta until the green flags.
เป๊ะๆเลยดูดิ อย่างแย่ครับ แล้วก็ยังพยายามทำให้ตัวเองมีสติอะไม่หลุด มี สมาธิกับเลสให้มากที่สุดอะโฟกัสเลยอะ
Green flag.
ดูครับ ไล่มาแล้วอะมี DRS ด้วย แต่ teammate เราก็ขยับเข้ามาใกล้ขึ้นนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดี โดนเราเดี๋ยวเอาไซด์หรือเปล่า พยายามจะปิดนะครับ แต่ไม่ได้แล้ว ต้องปล่อยเอาละ ไม่งั้นน่าเกลียด เปิด ERS ตีคู่ครับผม เพื่อจะทำลายจังหวะเขา แต่จังหวะนี้ดูแล้วเหมือนจะไม่ไหวครับ ก็เลยดู teammate ว่าเขาอยู่ข้างหลังแล้ว เราก็เลยต้องปล่อยครับ แต่พลาดครับ <laughs> ปล่อยขึ้นไปคันหนึ่งด้วย พยายามป่วนคันนี้ไว้นะ รู้แหละว่าเราสู้ไม่ได้ แต่ต้องป่วนไว้ก่อนนะ ให้มันเสียจังหวะ ให้ teammate เราได้หนีนะครับ นี่อ่ะเกือบชนนะครับ อีกนิดนึงแล้วแบบใจหายแวบ คือที่ผมปล่อย teammate อย่างเงี้ย รีบปล่อยไหม ก็ถามว่ารีบก็รีบแหละ แต่คือเรากลัวเสียจังหวะไง ถ้าเราดึงไว้อีกโค้งนึงเนี่ย มันอาจจะโดนยืดไปมากกว่านี้นะครับทุกคน ก็เลยปล่อยดีกว่า อย่างน้อยเราเสีย2อันดับก็ teammate เราก็ได้ไปอ่ะ โอเค คิดในแง่นั้นน่ะ ส่วนเราก็ ขอตามเอา DRS ไปก่อน เพราะข้างหน้าเรามี penalty นะทุกคน คือเราแค่เกาะเขาไว้ให้ได้ใน3วิเนี่ย เราได้อันดับแล้ว อย่างน้อยเรา ได้ไปถึง teammate เราก็ได้เนี่ย ไอ้ข้างหน้าเราเนี่ย โบกูเม่ โบกูโม เบกิโม บูลี่เนี่ย ซึ่งเขาก็ได้ไงดี คือตอนนี้ผมมองอันดับ5ไว้แล้วนะครับ เพราะตอนนี้เราอยู่ที่6ใช่ไหมล่ะ เป็น อันดับที่ดีที่สุดของเราเลยนะครับ อันดับ6 ถ้าจะจบได้แบบนี้นะ แต่เราตามอยู่ข้างหน้า ข้างหน้าเป็น penalty อ่ะ เราอาจจะจบได้ถึงที่5 ถึงที่4เลยอะไรเงี้ย มันจะเป็นการจบ race ที่ดีของผมมากๆนะครับ แต่ตอนนี้จะบอกว่ามัวแต่โฟกัสคันข้างหน้า จนลืมข้างหลังครับ ว่าข้างหลังอ่ะ มาแล้ว แล้วก็ไม่มี penalty ด้วย
Okay, gap ahead is 2.8 seconds.
แล้วเขาก็แซงขึ้นมานะครับ เนี่ยตอนนี้เพิ่งรู้ตัวว่ามีคนตามมา พยายามจะบังให้ได้มากที่สุด แต่ตรงนี้ผมเปิดคันเร่งสู้ไม่ได้ครับ ก็เลยต้องปล่อยขึ้นไปครับ เราไม่ยื้อมาก ไม่งั้นเราอาจจะหมุน หรืออาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ ต้องปล่อยดีกว่า ซึ่งค่อนข้างจะเร็วมากนะ สวินนัตโต้เนี่ย แล้วก็ขออาศัยบารมี <laughs> DRS ไปก่อนนะ เนี่ย ดูดิครับ เขายืดเราไวมาก ผมกะว่าจะขอให้ถึง DRS สุดท้ายนะ ทางตรงอ่ะ กลายเป็นว่าไม่พอครับ หลุด DRS ตรงนี้ไป ก็เลยจะทำให้อันดับเรา เริ่มหล่นลงมาครับ ตอนนี้อยู่ที่7แล้วเนี่ย ข้างหน้ารถที่ไม่มี penalty กันทั้งนั้นแล้วครับ แต่ข้างหลังเรานะครับ ก็เป็นทอมมี่นะครับ จาก เฟอร์รารี่ ซึ่งมี penalty ถึง 9 วิเลย ซึ่งผมมองแล้วว่าผมน่าจะได้อันดับจากไอ้นี่แน่ๆแหละ 9 วิอ่ะ แต่เขาเร็วกว่าเราเยอะครับ ประมาณรอบละวิได้ ก็เลยพยายามยื้อไว้ครับ รู้แหละว่าเขามี penalty แต่เขาก็หนีให้พ้น penalty ได้นะ เพราะว่าเราเคยตัด นี่เกือบหมุน คือเราเคยตามแล้วอะตอนต้น race อะแต่แล้วเราก็โดนมันฉีกอยู่ดี ก็เลยคิดว่าเราต้องกันให้ได้นานที่สุด เพราะเราเหลือแค่10รอบเองนะ 10รอบกับ9วิเนี่ย ถ้าเขาแซงเราไปมันรอบละวิมันก็พ้นแล้วอะ เนี่ยจะรอบละวิ2วิมาครับ wheel to wheel สกายกับเฟอร์รารี่นะครับ ทีมที่แบบสู้กันมานาน มาแล้วจังหวะนี้ เรียบร้อย
โอ้โหไอ้เหี้ย
พยายาม fight เกินไปนะครับ ตอนนี้ก็ตกไปอยู่อันดับ8นะครับ ส่วนที่9ที่10ก็อย่าไปนับเลยครับเขา
ทอมมี่
น็อกรอบไปแล้วนะครับ ทั้งห้องเหลือ11คันครับ DNF ด้วยแล้วกันหลายคันแล้วก็ retire กันไปอะไรอย่างนี้ เราก็ขี่แล้วครับ
Green flag.
อย่างน้อยเราก็น่าจะได้อันดับประมาณเนี้ย คือข้างหน้าเขาก็พลาดลงมาหาเราเห็นปะ
There's a new strategy available on the MFD.
ใช่ครับทุกคน
Okay, slow down, slow down. Your delta's negative, which means you're going too fast.
safety car ครับ รอบที่ 29
Reduce your pace.
Safety car ออกงี้เพลินดิ
แล้วเรามาดูพี่นะครับจะใช้ยางอะไร
ชิบหายละไม่มี soft ใหม่
Confirmed.
<laughs> ชิบหาย
แต่ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยว medium ไปเหรอวะเฮ้ยเฮ้ย
Perfect job on the turn in there, mate. Looks like a nice stop time. We're happy with that one.
มาอีกประมาณ3-4รอบไม่หมุนอันดับมาแน่
Pit strategy complete. See these tyres through to the end now.
เหลือกันอยู่10คันไอ้เหี้ยยังไงก็มีแต้มเลสเนี่ยเอ้าเอ้าที่หนึ่ง retire ได้ไงวะโอ้โหงั้นเราต้องช่วยดัน teammate เต็มที่เพื่อขึ้นที่หนึ่งโอ้โหอ๋อโดนไดทูก็เลยออกเลย อ๋อแต่ว่ากูนี้ top five ครั้งแรกต้องมาแล้ววะ อย่าหมุนอย่าหมุนน่ะไปเรื่อยๆตอนนี้ที่6ที่6อยู่ในมือแล้ว
Okay, slow down, slow down. Your delta's negative.
เอา
ตอนนี้นะครับ safety car ก็ in this lap นะครับ maintain speed แล้วเราก็ถึงข้างบนพอดี วอร์มยางกันนะครับสำหรับยาง soft เก่า ข้างหน้าเรา penalty กันทุกคันครับ ข้างหลังก็มีเช่นกันนะครับ ตอนนี้ก็โดนทิ้งระยะห่างหน่อยๆ แต่ก็ได้ไงดีอะตั้งเป้าไว้แล้วแหละว่าไม่พลาดไม่หมุน
Okay, we've got 4 laps of fuel remaining.
ไม่มี penalty อันดับมาแน่ครับคน
You've got to give that position back, mate.
ข้างหน้า 11 วิอะ
We're under safety car conditions and you can't
เนี่ยเสียจังหวะ
โอ้โห
overtake. Return the position.
ล้างรถนอกรอบก็ผิดนะครับ ทำให้หลุดขบวน
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอันนี้อันดับอยู่ในมือ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
Okay, so the gap to the car behind is 9.6 seconds.
โดนฉีกไป2วิอ่ะ นี่ครับก็พยายามไล่เข้ามาครับผมตอนนี้เราที่33แล้ว ซึ่งข้างหน้าก็ยังอยู่ในระยะที่ผมจะได้ penalty พอดีนะครับ ข้างหลังก็มี5วิผมเลยสบายใจแล้วเขาห่างเรา7แล้ว penalty อีก5นะครับ ส่วนข้างหน้านะครับ teammate เรานะครับเนเมซิสมี penalty 3วิ ส่วนโบคูเม่มี11วินะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมองแล้วว่า น่าจะได้ อันดับ3น่าจะเป็นของเรานะทุกคน แต่เราก็ยังแบบไม่ประมาทนะ เพราะว่าเราอาจจะพลาดได้ไงลื่นๆอะไรเงี้ย ชอบเป็นบ่อยอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งตอนนี้ก็แบบตั้งใจมากๆ ตึงสุดๆ ครับแทบจะกั้นหายใจขับรถกันแล้ว ตอนนี้ก็ไล่เข้ามาครับ เอาในระยะ DRS นะ เพื่อจะให้ไม่หลุดขบวน แต่เหมือนจะหลุดนะ แต่คือข้างหน้าเขาก็ติดเล่นกันนะครับ ทำให้เรามาถึงตูดได้แบบไวมากนะครับทุกคนผมบอกแล้วสนามนี้ผมค่อนข้างจะมั่นใจนะครับว่าวิ่งได้ แต่จริงๆถ้าไม่มีเหตุการณ์อย่างนี้ผมก็คงไม่ถึงครับตรงนี้ แล้วก็ แต่ก็ไม่ได้โดนฉีกน่าเกลียดไง ครับ แล้วก็พยายามก่อนครับ เซฟทุกโค้งนะครับ อย่าโดน penalty นะ เพราะผมมี track limit 2อันแล้ว
That's P5, you're in P5. And gap to the car in front is 1.0 seconds.
ตอนนี้ก็ พยายามจะเช็คนะครับว่า อันดับ1เนี่ยมี penalty ไหม
Okay, they're on old softs.
แล้วห่างเรากี่วิ เผื่อเขามีอะไรเงี้ย
Our gap behind is 7.0 seconds. Okay, they're on old softs.
ก็เลยตั้งใจ
Okay, so gap to the leader is 5.3 seconds.
เนี่ย
Okay, the stewards have now enabled DRS.
คือห่างจากที่1 5.3 นะ ครับแต่แล้วว่าสมมติถ้าเขามี
DRS is now online.
penalty อ่ะ อาจจะได้ก็เลยลุ้นอยู่ว่าอาจจะมี เลยตั้งใจว่าเกาะไว้ให้แน่นๆ
You're dropping a second a lap to the car behind. 1 second.
ERS มีเท่าไหร่ใส่หมด ข้างหน้าเราก็ยังคงนัวๆกันอยู่ครับทุกคน เราจะได้หรือเปล่านะครับ อันดับ 3 ของเรานะครับ สำหรับสนามแคนาดานะ มาแล้วมาแล้วข้างหน้าบูกันครับ เหลืออีกแค่ 2 โค้งนะครับ เราต้องแค่ save track limit ว่าอย่าโดน 3 วินะครับ ถ้าเราโดนบวก 3 วิคือจบนะครับ อันดับ 3 เราหายแน่ เพราะเนมิซิสเขาก็คงจะได้แทน มาครับ chicane สุดท้ายครับ ค่อยๆเข้าซ้ายและขวาไม่มี penalty ครับผมจังหวะนี้อันดับ 3 ของเรามาแน่นอนครับผม และผ่านเส้นชัยครับขึ้น
เฮ้ยเหี้ย สัตว์เอ้ย ที่สองไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยโอ้ย โอ้ ที่สอง โอ้ย โอ้ยเหี้ย บอกแล้ววันนี้มันต้องมาถึงวันนี้มันต้องมา
ก็ขอให้ทุกคนดูไปครับผมก็คือจบแล้วนะครับสำหรับเรสนี้ สำหรับสกายครับอันดับ 2 มาแล้ว ไปเจอกันใหม่สนามหน้านะครับผมสนามนี้เราทำที่สุดแล้วครับสุดตัวแล้ว ไปชื่นชมกับอารมณ์หลัง
บอกแล้วมันต้องมาไอ้เหี้ย
การแข่งได้เลย
เหนื่อยชิบหาย เหนื่อยไล่ตามเหนื่อยคุมอารมณ์ตัวเองไอ้เหี้ยไม่คิดโอ้โห ถ้าที่หนึ่งเพนัลตี้นะ ชนะแนวเนี่ยไอ้เหี้ย Driver of the Day ด้วยอะโอ้ ไม่ชนะไม่เท่าไหร่ที่สองอ่ะโพเดียมแรกของเราในรายการอ่ะ ไม่คิดว่าซีซั่นนี้จะแข่งแล้วมีได้อ่ะ เอาวะเรดบูล 2-3 ทำให้ teammate ชื่นใจ เหี้ยน้ำตาเล็ดเลยอ่ะซึมมาหมดเลยอ่ะ เหี้ยทำได้อ่ะ ขอชื่นชมโพเดียมหน่อยเหอะเพิ่งเคยได้ขึ้นน่ะ ธงชาติไทยขึ้นที่ยุโรปแล้วครับ ผมทำได้แล้ว คนไทย คนแรกในรายการ EU ที่เหยียบโพเดียมได้ 3 pit stop Fast lap เราสู้เขาไม่ได้เลยนะ แต่เราอาศัยที่ว่า penalty ไม่มี ทุกอย่างไม่มีเลย ทุกอย่างแบบโปร่งอ่ะ ก็จบแล้วนะครับสำหรับ race แคนาดานะครับผม ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง SKY NAMPAN นะครับ วันนี้ทำเต็มที่แล้วครับ เอาโพเดียมมาฝากทุกคนได้แล้วครับผม ที่2ครับ ไปเจอกัน race หน้าครับผม จะเป็นยังไง ไปดูกัน